สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนบักซีดาจ้ะ ผู้ใดมีอยากอยากมีรายได้ไว <laughs> กะเบิ่งคลิปนี้จ้ะ เป็นพืชที่ทำเงินให้เฮาได้ไวพิกัดก็อยู่บ้านดอดเขียวจ้ะพี่น้องตำบลท่าค้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ แปลงนี้เป็นแปลงของ น้า น้าหวัดดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
อาแนะนำเจ้าของแหน่ซื้อจังได
ชื่อ นิสลามาลาเลิศ
จ้า
อยู่บ้านดอนเขียว
จ้ะ
หมู่หก
พื้นที่นี่เท่าไหร่น่ะ
พื้นที่นี่
ปลูกบักซีดานี่
นี่เนี่ยนี่ประมาณสองงานนี่ละในนี่ตัวปลูกบักซีดานี่บ่หลาย
บ่ ปลูกบักซีดาสองงานจักต้น
ประมาณร้อยกว่าต้นร้อยต้นนี่ละ
อืม ปลูกระยะห่างเท่าไหร่น่ะ
สามคูณสาม
สามคูณสามเป็นพันธุ์ใดจ้ะบักซีดานี่
กิมจู
กิมจูไร้เมล็ดอยู่บ่
หลายเม็ด
ไร้เม็ดเนาะ สามคูณสาม เห็นมันโล่งๆนี่น่ะแต่งแต่งใบออกบ่
แต่งใบออกให้มัน
ตัดกิ่งออกนำบ่จ้ะ
นี่ ตัดออกน้ำแต่งกิ่งมั่ม
อืม
ให้มันปงแหนงใหม่นี่นี่นี่กำลังปงตะเปาะตะแปะ
อืม อายุมันเท่าไหร่แล้วน่ะม่วนที่แนมเห็นอยู่นี่ปลูกได้จักปีแล้ว
ประมาณปีกว่า
ปีกว่า
ก็สิได้แต่งงามันลงอีกใหม่อยู่นี่อีกปีหน้าก่อนนี่
ต้น บ่ วิธีแต่งจั่งใดน่ะบอกแหน่
ก็เอา
เอาเหลืองงาใดออก
เลือกงาที่มันสูงมันสั้นออกนี่เห็นบ่เนี่ยนี่ห้อยตัดนี่
บ่ โอ้
เอางาสั้นมันออก ขันมัน
งา
นี่นี่นี่มันแต่งออกนี่มันสั้นขึ้นได้นี่มันแต่งออกหลายเติบได้มันก็ห่างจำนี่ตะกี้มันหนา
อืม บ่ งาใดมันสั้นสี่ก็โดขึ้นบ่ตัดออก
ตัดออกมันบ่ค่อยออกหน่วย
งามันนอนๆจั่งซี้มันจั่งออก
เอาหนานอนสิมันค่อยเป็นอันนี้ดีนั่น
บ่มันจะค่อยเป็นหน่วย
เป็นหน่วยเป็นก็เป็นอยู่ดอกแต่ว่าหน่วยมันบ่สมบูรณ์มันบ่งามคืองากองกองลงสีนะนี่
บ่โอ้ หน้าเฮาบ่ได้จับจองลงบ่ผูกใส่ขี้ดินบ่บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่บ่ทันได้จองเพราะว่ามันบ่ทันขึ้นสูง
บ่
คันหลายปีไปมันก็สิได้จองล่ะนี่
อืม เอาบัดบักซีดานี่เริ่มต้นเนาะเฮาเฮาซื้อต้นพันธุ์มาแต่ไสน่ะแพงบ่
ต้นพันธุ์นี่ต้นละสามสิบห้าบาท
จ้ะ
สั่งเขาส่งมาจากนครปฐม
บ่ ต้นประมาณจักเซนน่ะ
นี่ละประมาณ ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน ปลูกจั่งไดบาดนี่ขุดหลุมเลิกบ่
ขุดหลุมธรรมดาพอแต่ หลุมเบ้ามันเนี่ย
หลุมเบ้ามันฝังเบ้าบ่
ฝังเบ้าพอแต่
โอ้
บ่ให้บ่ให้มันอันนี้นะบ่ให้มันเพียงเบ้ามันพอดีเวลาเราถมนะ
บ่
ถมดิน
อืม
บ่ให้เกินบ่อัน เลื่อนเบ้ามันเด้
จ้ะ ได้เอาปุ๋ยหยังรองพื้นบ่น่ะในหลุม
ปลูกธรรมดา
ปลูกซื่อๆบาดโดนปานใดเราจั่งเริ่มให้ปุ๋ยน่ะ
ให้มันติดกะว่าให้มันติดมันเริ่มแตกแหนงแตกหยังขึ้นจั่งค่อยมาเอาฝุ่นใส่
จ้ะ ฝุ่นหยัง
ฝุ่นฝุ่นขี้งัว
ขี้งัว
แล้วก็เอาเฟืองกบ
โอ้ ขี้งัวถมเทิงเลยบ่น่ะในเหงามันเลยบ่
แต่ที่แรกก็ถมเทิงแล้ว
อืม อันนี้คือเห็นใส่หลายน่ะนี่
บ่ว่านี่
มันบ่เข้มบ่
บ่มันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าอันใส่ฝุ่นขี้งัวมันบ่เข้มมันบ่คือปุ๋ย
บ่
คันใส่ปุ๋ยหลายปานนี้ตาย
บ่
ต้องใส่ใส่ฝุ่นขี้งัวนี่บัดนี้เฮ็ดให้ดินมันซุ่มนะก็เอาเฟืองมากบื
อ มอันนั้นคือที่ปลูกที่แรกนั่นใส่ฝุ่นขี้งัวหลายปานใดน่ะ
ปลูกที่แรกก็บ่ได้ใส่หลายเออประมาณถ้วยนี่ล่ะประมาณถ้วย
กำหนึ่งบ่ ที่เริ่มมันเริ่มแตกยอด ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ
แล้วก็
อืม
เอาเฟืองกบไว้ให้ดินมันซุ่ม
จ้ะให้ดินมันซุ่มเฮาหดน้ำทุกมื้อบ่จากที่ปลูกน่ะ
บ่บ่ได้ทุกมื้อปานใดบางมื้อหดอยู่
บ่น่าใส่น้ำหยังหด
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลเจาะเลิกบ่ทางนี่
เจาะประมาณสามสิบกว่าเมตรนี่ล่ะสามประมาณสามสิบห้าเมตรก็ถึงแล้วล่ะ
สามสิบกว่าเมตร ใส่ไฟฟ้าบ่
ใช้ไฟฟ้า
ใส่ไฟฟ้า
ว่าสิเอาเฮ็ดบ่อระบบเติมน้ำลงบ่ออยู่
โซลาร์เซลล์บ่
คิดว่าอยู่ <laughs> มันหนักว่าทันมีทุน
บาดนี้หน้าอันโดนบันไดเฮาจังได้เริ่มห่อเริ่มเห็นหน่วยบาดนี้บักซีดานี่
แปดเดือนเขาเริ่มห่อ
จ้ะ
อายุมันได้แปดเดือน
นับจากมือห่อจากมือเฮาได้เก็บบัดนี้
นะ นับหมากจากมือห่อประมาณเดือนกว่านี่ล่ะก็มันก็หน่วยมันก็เหลื่อมงามขึ้น
ประมาณ บ่
บ่โดนเดะ
เออเดือนกว่าสองเดือนถึงบ่
เดือนกว่าสองเดือนคือได้เก็บ
สองเดือนได้เก็บนับจากมือห่อเฮาเฮาเฮาห่อหน่วยซ้ำใดน่ะมีบ่ตัวอย่างบ่
หน่วยประมาณพี่มันอยู่ทางพี่เพราะว่ามันบ่ทันได้ปลงแหนงนี่มันกำลังปลง
เออนี่คือเราเริ่มทำสาวให้เนาะ
ตามสาวให้มัน
เออเห็นรูปเราถ่ายให้เบิ่งนั่นดกดีแฮงได้บักซีดาเราพี่น้องนี่
นี่มันสิอยู่วางนี่ก็ยังใหญ่อยู่เด้นี่
เออโอ้
น้อยกว่านี้นี่น้อยกว่านี้
ต้องหน่อยกว่านี่
น้อยกว่านี้ซ้ำ
ซ้ำโปมือบ่น่ะ
ซ้ำโปมือแล้วล่ะประมาณโปมือ
ซ้ำโปมือเด้อโปมือไผใหญ่
นี่มันใหญ่แล้วนี่มาจงไว้ว่าสิห่อมันบ่ได้ห่อค่ะแต่อยากเฮ็ดอันใหม่อยู่ที่ละนี่
<laughs> โอ้ จ้ะ เออบ่ได้ห่อ
มันเป็นโรคนี่
อืม
จังว่า
น่าได้ฉีดยาบ่บักซีดาสวนหน้านี่
กะฉีดอยู่ดอกหังบ่ได้ฉีดพบปานใดจังว่ามันบ่ได้ฉีดจังว่ามันเป็นแนวนี่
เออนี่เนาะ
นี่ล่ะมันเป็นแอทแทกนี่
มันเป็นโรค นี่บ่
แอทแทกเขาเลย
โอ้
ก็จังว่าได้คันมันบ่เซาก็คือสิได้แต่งกิ่งม้วนนี่ลงใหม่
บ่เทคนิคในการรักษาโรคมันก็คือแต่งกิ่งลงใหม่บ่น่ะ
แต่งกิ่งเอาใบมันออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเฮาเนี่ยฝุ่นขี้งัวเขาว่า
จ้ะ อืม จ้ะ
นั่นติละนี่
โอ้มันเป็นโรค
มันก็เริ่ม อืม
ตัดงาถิ่มเลยเนาะ
สิได้ตัดแต่งถิ่มให้มันโปงยอดเอาใหม่
อืม จ้ะ
มันก็ค่อยสิเป็นใหม่
ซ้ำว่าแปดเดือนได้ห่อซ้ำว่าสิบเดือนเฮาได้เงินเนาะเนาะน่ะ
แม่น แม่น สิบสิบเอ็ดเดือนก็เริ่มได้เก็บกินแน่ล่ะล่ะได้แจกพี่แจกน้องละก่อน
สิบเดือนได้ขายสิบเอ็ด จ้ะ อืม
บาดนี้มาปีที่สองมามันค่อยหน่วยดกแน่นี่ก็เริ่มที่เขาปีที่สองนี่มันก็กำลัง
จ้ะ ปี
ปีแรกมันค่าโควิดยังบ่ได้ขายปานใด <laughs> ปีแรกปีกะปีที่แล้วนี่นะนี่นี่ล่ะช่วงโควิดระบาดพอดีนี่
โอ้ จ้า จ้าบาดนี้รายได้
ก็เป็นหน่วยเซล
รายได้เป็นจั่งใดน่ะช่วงที่
ถุงละสองร้อยเด้
จักกิโล
สิบโล
สิบโลห่วยขายอยู่ได้ละเนาะ
ก็พอได้ใช้อยู่กับพวกแถวโรงงานฟาร์มไก่โรงงานไก่ซีพีนั่น
สิบโลโลละซาว อืม
สั่งอยู่เลย เอาไปส่ง้เทื่อละสามถุงสี่ถุงก็บ่คู่กัน
โอ จ้ะ อืม
เฮ็ดถุงละโลละโลไปส่งเขาน่ะนะ
โอ้โลละซาวบาทบ่น่ะ
โลละซาวก็พอได้ใช้อยู่ลางมื้อก็ได้ห้าหกร้อยย้อนอยู่เดะ
จ้า
ขายบักซีดาปลานี่นะ
โอ้กะปลูกแซมกับอย่างอื่นเนาะน่ะเนาะ
ลางมื้อก็ได้หลายกว่านั้น ปลูกแซงกับอย่างอื่นจังว่ากำลังเอาข่ามาใส่นั่น
แบ่งพื้นที่ไว้นี่ สองงานพี่น้องสามารถมีรายได้ได้อืม
มันก็พอได้ใช้อยู่
จ้าบาดนี้เคมีได้ใส่บ่ปุ๋ยเคมีน่ะ
ก็ต้องใส่แหน่สูตรสิบห้าเพราะว่าใส่เอาอันนี้มัน
ปุ๋ย เอาหน่วยบ่
เอาหน่วยมัน
โอ้
ก็บ่ได้ใส่หลายดอกก็ใส่ธรรมดานั่นล่ะ
ต้อง เอาความดกเนาะ
แม่น
ถ้าอันปุ๋ยอันข้อก็คือบำรุงต้นมันนำพี่น้องถ้าใส่แต่เคมีบ่ยืนเนาะ
แม่นปุ๋ย บ่บ่ยืน
ใบมันนี่เป็นปุ๋ยต่อบ่น่ะ
เป็นปุ๋ยต่อเอาไว้
คือเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดดีแท้
<laughs> เอาไว้ใส่อันนี่โคนมันไว้เงามันนี่ล่ะ
อ๋อ
ก็จังว่ามาแต่งออกมันดกมันหนาหลายมันก็อันนี้
อืม อืม
อากาศให้บ่ถ่ายเทมันน่ะนะมันคุ้มหลายมันเป็นหยังดอกนี่มาปลูกบักทั่วนี่ก็มันสิจะเลยมาใส่ม่วนนี่แน่นี่
บ่ โอ้
นี่
อืมอืม
คันบ่ฉีดยาก็ด้วงแมงอิหยังอ่ะแมงแมงมะลีนั่นมาจ่อหั่นมึง
โอ้ จ้ะ
นี่นี่เห็นบ่มันกำลังเริ่มแตก <laughs> กำลังแตกยอด
อืม นี่แต่งสาวให้นี่มื้อนี้วันถ่ายทำเดือนมกราเนาะ
แม่น
ประมาณเดือนใดสิได้ห่อ
ประมาณเดือน เดือนมีนาเมษาเด้อสิได้ห่อนี่
ปีหนึ่งได้เก็บจักรอบน่ะบักสีดา
ปีหนึ่งได้เก็บแล้วแต่คันเฮาดูห่อมันก็ได้เก็บไปเรื่อยๆดูเฮ็ดดูแต่งเอามันก็ห่อไปเรื่อยๆ
บ่ บ่โอ้แล้วแต่ความสามารถเรา
แล้วแต่เฮาสิอันนี้ส่ำใดนี่มันยากมันหลายอย่างนะว่าหันก็สิได้ไปปล่อยแหน่มันบ่ได้เฮ็ดเอาปานใด
อืม จ้ะรุ่นที่ดกๆว่าหันขายได้เท่าใดน่ะ
บ่ได้
ที่ในรูปว่าหันได้จดไว้บ่
บ่ได้คำนวณเพราะว่ามันขายหลายอย่างใส่กัน
บ่เทิงบักถั่ว
ทั้งบักถั่ว
เออ
ทั้งบักซีดาลางมื้อก็ได้พันกว่าบาทลางมื้อก็สองพันกว่าอยู่
นี่ป้าบักถั่วเรา โอ
เพราะว่าขายถั่วใส่นำ
้ จ้ะ
ส่งถั่วก็ถุงประมาณถุงละสามร้อยกว่าบาท
โอ้ราคาดีเนาะ
เนาะราคาดีอยู่บาทมามาตัวนี้ก็สองร้อยเนาะ
อืม อืม
ก็ได้งวดว่างหานี่ก็ได้ประมาณคือสิถึงสองหมื่นอยู่
อืม
ขายบักซีดากับขายถั่ว
โอ้สองอย่างรวมกัน
รวมกันบานก็พอดีเบิดจากบักซีดานี่ก็พอดีได้มาขายแตงโมนั่นล่ะ
เออ อืม
มาขายแตง
เฮ็ดปลูกแตงโมขายพร้อม
แม่น
อืม
มาขายแตงโมก็ได้ประมาณเจ็ดแปดพัน
โอ้
ก็เลยเบิดแล้ววันนี้ล่ะจังว่ามันเบิดรุ่นพอดี
จ้ะ เบิดเบิดของขายแหละบัดนี้เออ
เบิดของขาย ก็จังว่าพักซะก่อนหดแต่งบำรุงเอาก่อนนี่
เออเออ จ้ะ มีเวลาได้แต่งเนาะแต่งสาวให้
มีเวลาได้แต่งพักซะก่อนยังวะ
อืมช่วงนี้รดน้ำบ่น่ะ
หดหดซุมือโอ้หดบ้ามือหดนั่นล่ะนี่หดสปริงเกอร์แน่เอาสายน้ำผงแน่นี่
จ้ะ โอ้
นั่นเดี๋ยวสายน้ำผง
สายน้ำพุ่งก็มี
เปิดขึ้นมันคือฝนตกนะ
บ่ มันพุ่งขึ้นสูงๆเลยบ่
นี่ พุ่งขึ้นสูงๆแล้วก็อันนี้ลงนี่
โอ้
นี่ล่ะใส่สายน้ำผง
ไม้ฝนเฮานี่ต้องรดสูงๆให้ถูกดอกนำบ่น่ะ
มันต้องให้
เกี่ยวกันบ่
มันกะให้เกี่ยวอยู่เพราะว่าเขาต้องหดสปริงเกอร์มาให้มันหด หวดลำต้นหวดอันนี้มันนำ
เออ ต้องรดให้มันล้างใบล้างหยังมันนำแม่นบ่
แมน ให้มันล้างเพียแป้งนี่
โอ้
เพราะว่า
ได้ยินเขาว่าซั่นล่ะเนาะให้มันล้าง
แต่ว่าหาในเพียแป้งมันกำลังมันอันนี้กับมันบ่โล่งน้ำนี่มันบังปลากล้วยนี่มันก็เลยอยากอันนี้แน่
ฝุ่นล้างหยัง โอ้ จ้ะ
งวดก่อนปลูกอยู่หาเนี่ยอุ้ยดกอีหลีเลย
อืม
ปลูกอยู่ใต้นั่นก็ร้อยกว่าต้นคือกัน
จ้ะ บาดอายุมันจักปีน่ะจั่งได้โละบักสีดานี่
สามสี่ปีแต่ผู้บำรุงดีก็เจ็ดปีเขาค่อยได้โล
บ่
เห็นหลานเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านเสรีนั่นเจ็ดปี
โอ้
ปีปีวังหัน มันได้ราคาแน่เขาก็ว่าเขาขาย พอได้ใช้ย้อนอยู่อามันว่าได้เจ็ดหมื่น
จักไร่นี่น่ะ
มันปลูกสองร้อยต้น
สองร้อยต้นได้เงินเจ็ดหมื่น
เออในในปีนั้นนั่น
ป๊า ดโธ่ ปีมีราคาเนาะ
มาส่งส่งเรียนจนจบปริญญาอยู่แล้ว
โอ้
ส่งลูก
อุ้ยก็ดีอยู่แล้วเนาะ
มันเฮ็ดดีของมันเพราะว่าเขา อุ้ยเขาปูหนากว่านี้ปูเฟืองแบบบ่ให้เห็นหญ้าเลยเด้ตัวนั้น
บ่ ยาได้ฉีดยาบ่น่ะหรือ
บ่บ่ได้ฉีดมึงติได้ตัด้ให้แต่งัวนั่น
โอ ตัดให้แต่งัวแล้วก็ ใส่
จังก็ใส่โศกหุ่นเอา
เฟืองคลุมเอาเนาะ
คุ้มเอา
อันแสดงว่าขี้งัวก็บ่ได้ซื้อ
บ่ของเจ้าของ
โอ้ยดีหลาย
<laughs> มีงัวอยู่เจ็ดตัว
หมู่เฮาบ่มีงัวก็ได้ทุนลงทุนตืมแล้วพี่น้อง <laughs> อันจำเป็นบ่น่าต้องใส่ขี้งัวจั่งซี้บักสีดานี่
มันก็จำเป็นล่ะมันเพิ่มความชุ่มชื้นบัดเฮ็ดให้บักซีดาเฮาสมบูรณ์
บ่
บางทีละต้นมันเนี่ยมันก็กำลังสมบูรณ์ขึ้นแต่กี้
อืม
กำลังมาเฮ็ดเอาหยังว่า
ถ้าสมมุติบ่มีขี้งัวใส่แต่ปุ๋ยเคมีนี่
มันแตกแหนงดีเด้ใส่ใส่ใส่ฝุ่นนี่
บ่
เออ
โอ
คัน้มันใส่ใส่แต่เคมีเนี่ยอุ้ยไปบ่รอดดอกมัน
บ่
ดินมันแข็งกระด้างบางทีนี่มันกำลังปรุงหยังว่านี่
โอ้ นี่กำลังสิปลงเนาะเตรียมถาห่ออีกพี่น้องเออ
กำลังปรุง ถ้าห่ออีก
ว่าแต่ดุห่อ
ดูห่อ
ต้นหนึ่งนี่จักหน่วยเคยนับบ่น่ะ
โอ้ย
ต่อรอบนี่
ปิดถิ่มหลายกว่าห่อดกอีหลี
บ่ โอ
มันเป็นดอกอ้อกมาจังซี่มันเป็นสามหน่วยมันได้ปิดถิ่มหน่วยขอกสองสองข้างนี่ปิดออกเอาหน่วยกลางมันไว้
อืมอืม บ่ เอาหน้าถ้าหมากสามหน่วยพ่วงเดียวกันให้เอาไว้หน่วยเดียวแค่นั้นบ่
เอาไว้หน่วยเดียวเอาบ่เอาไว้หลายบ่ได้เด้งาหัก
บ่
มันสิทนอันนี้บ่งาซ้ำนี่มันสิรับหน่วยมันไห้วบ่นี่คันห่อเอาเบิดคู่หน่วยนี่
โอ กำลังหูเด้อพี่น้องข่อยห่อเอาเบิดซุหน่วยแล้ว
โอ้ยไปห่อเบิดคู่หน่วยมันงามันหัก
ต้นของข่อยแฮ่งน้อยๆกำลังหมาก
ลอง อย่าไปไว้เบิดเอาจง้ไว้
โอ
นี่
อืม
นี่เห็นบ่นี่
ต้องเอาหน่วยที่สมบูรณ์ที่สุดบ่น่ะ
เออหน่วยที่กะว่าเฮาสิเอามันงาม
อืมอืม
นี่มีแต่งาหักได้ม่วนนี่นี่จัง้ว่าเอาออก
โอ บ่
มันหนักหน่วยมันงาหักหลายอยู่ตัว
เออ จ้ะ นี่คือจั่งซี้เนาะน่ะ มันดอกไม้จั่งซี้นี่
อืมดอกใหม่ๆนี่ละมันออกจังซี่ละนี่
เออ
มันออกมาสามนี่ลังเทื่อนี่นี่
เออ นี่ก็เอาไว้หน่วยหนึ่งบ่นี่
เอาไว้หน่วยหนึ่งนี่มาละมันกำลังเริ่มแตกนี่กันคือจังซี่มันคู่กะคันมันงามก็ห่อเอาเบิดคันมันบ่งามก็ปิดออกหน่วยหนึ่งหาเลือกเอาหน่วยงาม
อืม อืมอืมอืม อืม หน้าวิธีห่อเด้เฮาห่อหุบเอาแต่อันนี้หน่วยมันบ่
บ่ห่อหบแต่หน่วยที่แรกห่อนั่นเอาถุงห่อก่อนเอากระดาษห่อน้ำก้น
เอาถุงห่อก่อน เอากระดาษห่อทางนอกบ่
นี่นี่นี่ เอากระดาษห่อนอกน่ะ
เบิ่ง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 ก่อนบ่ทันรู้วิธีห่อเด้นี่
นี่ดิเบิ่งตีเลย
นี่ กระดาษห่อทางนอกมันบ่เปื่อยติ
กระดาษห่อข้างนอกบ่กระดาษกระดาษหนังสือนักเรียนน่ะหนังสือที่เขาถิ่มแล้วน่ะ
บ่
แต่ว่ากระดาษขาวๆห่อบ่ได้เด้ต้องออกเหลืองๆจังซี่นะมันห่อมันจะค่อยบ่ขาด
โอ้มันจั่งอยู่ บ่วิธีห่อห่อหุบเอาหน่วยมันก่อน
ห่อหบเอาหน่วยมันก่อน
เออ หุบเอาหน่วยมัน
นี่
บ่ได้หุบเอาต้นมันบ่
บ่ก็หบเอาย่ำอยู่นี่
บ่
นี่
อ๋อ เอาความรู้นำอีกก่อนพี่น้องข้อยกำลังปลูกบักสีดา <laughs> หุบหุบหุบเอาหุบเอานี่เนาะน่ะเนาะ
หบเอานี่ล่ะ
หุบเอานี่
นี่ดิกระเบื้องติล่ะนี่ นี่
อืม
บานเอาสเตปเปิลได้หนีบนี่กระดาษนี่นั่นต้องซื้อ
บ่ โอ้กระดาษเอาสเตปเปิลนี่
นี่หนีบ
เอาจักแผ่นหน้านั่น
สองเพราะว่ามันสิได้บังแสงนะแบบให้หน่วยมันขาวคันบ่ห่อจังซี่มันหน่วยมันบ่ขาวบัดนี้กับอีกอย่างข้างใหญ่บ่หัวโตเลยเด้อคันได้ห่อนะ
บ่ อืม บ่
นี่
โอ้เราต้องหมั่นเบิ่งแม่นบ่
บ่บ่เบิ่งดอกแล้วแต่มันสิใหญ่เองมันมันใหญ่เฮาก็ฮู้เพราะว่างามันสิได้ย้อนลงย้อนลงมันหนักหน่ว้ยมัน
บ่ โอ จ้าเออ
มันต้องเฮ็ด
ต้องห่อพี่น้อง ถ้าบ่ห่อนี่เป็นจั่งใดน่ะ
คันบ่ห่อมันก็เขียวขึ้นไว้นั่นติล่ะมันบ่อยากขาวมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ารสชาติมันก็แบบเก่าแต่ว่ามันบ่ขาวมันบ่อวบ
บ่แซ่บบ่ อืม
ต้องห่อ
บ่ต้องห่อสีมันจั่งเป็นตากิน
สีมันค่อยงาม เห็นบ่มันขาวนั่น
อืม จ้ะน้ำร่องกำลังปลูกข่าลงเนาะน่ะเนาะ
น้ำรองกำลังเอาคาใส่
เออ บาดนี้ปุ๋ยเราใส่ทุกจักเดือนน่ะ ปุ๋ยเคมี
แล้วแต่เฮามี
แล้วแต่เรามี
<laughs> ก็ใส่ม่วนวินี่ค่ะมันสีมันงามก็บ่ค่อยใส่ปานใด
บ่กะว่าเราเอาเอาเอาใบออกจั่งซี้นี่บ่น่ะเราเริ่มใส่อยู่บ่นี่
นั่นล่ะกำลังก็ใส่อยู่ใส่แหน่หน่อยๆก็ใส่ฝุ่นขี้งัวนำก็เอาเฟืองกบก็เอาปุ๋ยหว่าน
จ้ะ เออช่วงอยากเอาหมากเนาะ
แม่น
บาดนี้หว่านแล้วก็แล้วบ่น่ะบัดนี้
คัน หว่านแล้วก็แล้วก็ถ้าหดแต่น้ำติล่ะ
จ้ะให้เพิ่นกินปุ๋ยคอกต่อเนาะ
เมื่อกี้ปุ๋ยคอกนี่ม่วนนี่มันกำลังเป็นอันนี้ยังวะนี่นี่กำลังเป็นหน่วย
เออ
มันหักบ่ทันหลายนี่
อืมนี่พี่น้อง
กำลังแตกนี่
ออกมานี่เป็นเงินแล้วเดะนี่
นี่นี่นี่
น่าจักหน่วยกิโลน่ะ
ว่าลังเทื่อก็สามหน่วย
สามหน่วยซาวบาทนั่น
ลังเทื่อก็สี่
อืม
กันสี่หน่วยอันนี้แน่ก็แถมเพิ่นไปนำแน่
เออ
สี่หน่วยหาหน่วยลังเทื่อมันหน่วยน้อย
อืม ก็พอปลูก
ส่วนมากก็สาม
พอปลูกเสริมกับอย่างอื่นอยู่ได้เนาะน่ะเนาะ
แม่นก็พอได้อันนี้
พอได้เอาไปตลาดนำกันนั่นนะ
ห่วย ว่าแม่น ได้เงินกว่าเขาอยู่ปีนี้ขายส่ำนี้ก็ได้
แม่นบ่น่ะ ได้เงินดีกว่าขายข้าว <laughs> บ่ได้ขาย
<laughs> เขาบ่ได้ขาย เขาบ่ได้ขาย
<laughs> มันแรงเนาะ
มันแรง
สองงานนี่ได้หลายก็ขายข้าวหาไรบ่น่ะ
โอ้ยว่าได้ได้หลายกว่าแล้วพอได้ใช้อยู่
<laughs> ได้หลายก็ขายข้าวหาไร เออ ร้อยต้น
อืม ร้อยต้นนี่ล่ะสามคูณสามก็ว่ามันได้หลายเติบอยู่ก็จนว่า
อืม สามคูณสามแนมเห็นนี่ล่ะพี่น้องก็ดูแลได้เนาะน่ะเนาะ
พอเบิ่งได้ส่ำนี้แบบว่าบ่ได้
อย่าเฮ็ด บ่ได้ยากจ้างเพิ่น
บ่ได้ยากบ่ได้จ้างคนจักเทื่อเฮ็ดเอาเองนั่นล่ะ
เออ ตัดแต่งกิ่ง
นี่นี่นี่ใหญ่กว่าส่ำนี้แน่นี่เขาห่อนี่
นี่บ่
นี่นี่นี่ล่ะมันก็กำลังใหญ่กว่านี้แน่
ใหญ่กว่านี้ โอ้ใหญ่กว่านี้แน่เด้อพี่น้องจังห่อ
นี่ล่ะ นี่โปมือนี่เฮานี่ล่ะ
เออ ส่ำปูมือเฮา
กำลังหดน้ำเอายังว่าปล่อยถิ่มโดน
เออ
กำลังมาเฮ็ดแต่งกิ่งเอานี่
ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกพี่น้องเนาะน่าเนาะ
อืม ก็ว่ามันพอได้ใช้อีหลี
เออเป็นรายได้เสริมพอได้ใช้อีหลีแล้ววะ
อันปลูกทั้งใต้ต้นนั้นนั่นบ่ปีปีสองมาขายได้เงินสามหมื่น
เออ จ้ะ
ปลูกตอนนั้น
ร้อยต้นนั่นบ่ได้สามหมื่น
เออ
พาดโถ
บาดนี้มาปีสามมาแห้งแต่ดกแห้งห่อบ่หวาดบ่ไหว
อืม อืม สุดยอดอีหลี
มันดกอีหลีปลูกบักอัน
เออ ดินมันปลูกได้ทุกสภาพดินบ่น่ะ
ว่ามันปลูกได้ทุกดินนั่นล่ะก็แล้วแต่เราสิขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลเรา
เนาะ อันนี้เป็นดินหยังน่ะดินทราย
ดินทราย
ดินทรายล้วนปนทรายเนาะ
อืมล้วนปนทราย
แต่ว่าออกไปทางทรายพุ่นละหลายกว่านี่ หญ้านี่เกิดมาโลดบ่ย้านแม่นบ่
ตัดให้งัว <laughs> บ่ได้ย้านเลยนี่ตัดให้งัวจนบ่ทัน
ตัดให้งัว <laughs> เออ ไปลางสวนเห็นเพิ่นฉีดหญ้านั่นน่ะ
อืมบ่เคยฉีดนี่
บ่ อืม นี่บ่เคยฉีด
บัดนี้ผู้ใดกินก็ติดใจเขาว่ามันแซ่บ
นั่นล่ะเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้จืด
เออ
มันเปรี้ยวหวาน
จ้ะ
นี่มันบ่มีหน่วยให้ซิมเมื่อวานเขามาเห็นเขาก็ว่า
จ้ะ เออ
ซื้อแหน่โอ๊ยบักสีดาเหลือสองหน่วยบ่ให้ซื้อดอกเอาไปกินโลดว่า
<laughs> เออ
ฮะ อีแก้ว อีแก้วมันมาย่าให้กินอันซิม
เออ เออ
กินบักสีดาเนี่ยเพิ่นน่ะ
เอาคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องเป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกเนาะน่ะเนาะ
พู้นบ่เบิ่งบ่ทั้งคู่สาพู้น
จ้ะ ใส่หลับไปติล่ะว่าจะมีซ้ำนี่
บ่แล้วก็ไปเบิ่งติล่ะยังว่าบักพร้าวกำลัง
ไปไปไปเบิ่งต่อจ้าสวัสดีค่ะ
บัก
ยายปลูกหยังแน่
ปลูกบักหมากลาวแล้วบักหมากบักพร้าวลาวหลาย
บ่ มากๆได้ขายแล้วบ่ โอ้ย
เราขายได้สองปีละ
แต่ว่ามันติดติดอบรมพศอันหาเก้าก็เลยเริ่ม
นั่น บ่
กลับมาแต่พุ่นก็มาเฮ็ด เดี๋ยวคันไม่พูดคันกระเพิ่นแล้วนั่นก็ต้องอัน
เออ
พาไปในเด้อซั่นเด้อ
เออพาเราไปดอก
เพราะว่าเฮาติดเอาหุ่นคือกัน
เอาหุ่นติล่ะนี่ก็ได้
นี่ โอ้ ฝั่งนี่ปลูกเป็นสวนผัก ปลูกขายบ่น้านี่ หรือปลูกไว้กินเจ้าของ
ปลูกไว้กินล่ะนี่มันเหลือ แบ่งถ้าพี่น้องอยากได้ก็แบ่งไปอยู่
อืม ต้นหอมกระเทียม
ปีนี้มันบ่หลาย มันมาปลูกละลานี่ก็มันสิเป็นจั่งซี้
คอกงัวก็อยู่พี้เลยตัวนี้
คอกงัวแล้วนะ
โอ้ สนุกขนฝุ่นใส่เนาะหนาเนาะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ปิดไว้ซ้ำนี่ก่อนน่ะ เดี๋ยวจังไปเปิดคลิปใหม่ทางนั้นเนาะ
อืม แม่น
ขอบคุณน้าหลายๆจ้าคลิปนี้
อืม
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า